เฮ้ยเพิร์นเป็นอะไรแน่มาจากจ้าต่างวัดแม่เหมยไปไปไปหากินน้ำเย็นๆให้เพื่อนดีกว่าไปไป
ไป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  สุคนมื้อนี้เนี่ยสิพาสุคนมาเอ็ดอ่อมหอย
เฮ้ยอ่อมหอยเป็นยังไงหรอ เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
อ่อมหอยเป็นอาหารอีสานมีสมุนไพร มีแบบโพกอ่าตะไคร้ ข่าผักอีเลิศ รสชาติกะสิกลมกล่อม โนโน่แซ่บอีหลี
หอยขมมันน่าสนเจอดี แล้วมันเอ็ดหยาบอ
มีหญ้าดอกเพราะว่าห้าวเต็มคลองไว้แล้ว มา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 ไปไปไปเอ๊ะ
แล้วเราจะเริ่มรู้จักตรงไหนดี
ตอนแรกเราต้องล้างหอยก่อน เครื่องปรุงกะซิมี่ น้ำปลา ชูรส เกลือปลาแดก ผักที่เฮาสิเซอร์กะซิมีผักชีลาว ผักชีหอมหูจักอยู่บ่ผักชีลาว แล้วก็ ผักโบ ตะไคร้ มะเขือเปราะเอาไว้กับกิน อันนี้กะซิมี อันนี้ตำไว้แล้วกะซิมีพวก ผักอีเลิศ ข้าวเบอร์แล้วก็พริก ดีไปต้องหม้อ ขั้นตอนแรกตั้งหม้อทาน้ำเฮอเดิดแล้วก็เสิร์ฟหัวซิเคอร์ หลังจากนั้นเทหอยขมเซอร์หม้อคนเฮอหอยขมจมน้ำสะก้อน เอาเครื่องสมุนไพรที่เฮาตำเทลง หลังจากนั้นก็ปรุงรสตามเจอชอบ เสิร์ฟน้ำปลา เสิร์ฟผงชูรสตามที่เราต้องการ เสิร์ฟเกลือเล็กน้อย แล้วที่ขาดมิได้ก็คือปลาแดก หลังจากนั้นก็คนเฮอมันเฮาเดว พอมันเดือดก็เสิร์ฟผักตามเจอชอบลงไป
ตอนนี้เฮาท่าเฮาอ่อมหอยมันสุกก่อนเฮามาคุยเดี๋ยวสักก่อนนะ
อืมนี่บ้านเราไม่ค่อยทำอาหารแบบนี้เลย มักจะกินแต่กับข้าวทั่วไป แต่กินกับเพื่อนแบบนี้ก็สนุกดีนะ
อาหารอีสานมันก็มีเสน่ห์อีหลีเดะ เรื่องรสชาติแปลกใหม่ พอรู้วิธีเฮ็ดอีหลีมันก็ง่ายดี
อาหารไม่ใช่แค่การกิน แต่มันเป็นการเล่าเรื่องราวของคนในชุมชนต่างหาก
ใช่แล้ว เหมือนการผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์กับธรรมชาติเลย
นี่มาแล้วอ่อมหอยบ้านเฮา
ว้าวกลิ่นหอมจังเลย อืม อร่อยมากเลย
อืมแม่ก็แซ่บอีหลีกลิ่นหอมผักชีลาว เบอร์ผักอีเลิศแม่ก็เฮาเดียวได้ดี
ลางเทื่ออาหารมีแม่นแค่รสชาติที่เราได้ลองชิม แต่คือการส่งต่อความรู้สึกและความอบอุ่นของบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่ง